พี่คิดว่าโอกาสขึ้นของตลาดหุ้นไทยตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มซื้อเฉลี่ยอะไรหรอกนะครับ
อืม
คือที่คนไทยติดหุ้นทำให้ประเทศไทยติดกับดักเนี่ยไม่สามารถเป็นตลาดพัฒนาได้เพราะคนไทยเอาเงินออมมาติดหุ้น
อือฮึ
คนที่เคยเป็นชั้นกลางนะครับนะครับ ที่มีเงินฝากอยู่ ก็ถูกชวนมาลงทุนในกองทุนรวม
อืม
มาลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วก็บอกตลาดหุ้นดีแล้วก็เฮเฮกันไปแล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะ เมื่อคนชั้นกลางติดหุ้นขาดทุนพอร์ต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าประเทศมันจะพัฒนาต่อไปได้ไงล่ะ คือคนที่เขาทำงานมา ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เอาเงินสะสมไปลงทุนในตลาดหุ้น ปรากฏว่าเป็นไงครับ เมื่อขาดทุนย่อยยับมหาศาล เพราะอะไรครับเพราะว่าคนไทยอ่ะลงทุนเป็นครับ
อือฮึ
การถือหุ้นโดยขาดทุนแล้วไม่ขายถือว่าลงทุนเป็น เพียงแต่ว่ามันไม่มีหุ้นดีในเมืองไทยให้เขาถือแค่นั้นเอง
ค่ะ
อันนี้จริงไหมถ้าสมมติว่าเอางี้อ่านย้ายประเทศกันใหม่นะ เมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณไปซื้อหุ้นใน NASDAQ อ่ะ ประเทศไทยจะเปลี่ยนไหมฮะ ที่ติดหุ้นอยู่เนี่ยเก้าแสนล้านเนี่ย ถ้าคุณเอาไปซื้อ NVIDIA ตัวเดียวเลย ถือว่ากระจอกมากเลย ยังไงเขารับอยู่ แล้วมันโตมาสิบเท่า ตอนนี้เรามีเงินเก้าล้านล้านมาพัฒนาประเทศ มาให้พวกแม่ทุจริตคอร์รัปชันกันได้เต็มเลย ถูกป่ะ เราก็ยังพยายามอยากจะให้คนไทยมาซื้อหุ้นไทย ซึ่งมันไม่มีหุ้นดีไง ของคนส่วนใหญ่ไง
ค่ะ อืม
เออ นะครับ ถ้าเข้าใจแบบนี้ก็คือหุ้นขึ้นมารอบนี้มันตามยถากรรมอยู่แล้วว่าเราจะขายได้ตรงไหนแล้วปรับพอร์ต คือกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนใหม่ อย่าไปกังวลเรื่องภาษี
อือฮึ
ภาษีการต่างประเทศก็ผ่านกองทุนรวมก็ได้ที่ไปหุ้นต่างประเทศนะครับ ใครที่ซื้อหุ้นอ่า เอส ซี บี Semiconductor พร้อมพี่ตอนที่มันออกมาเลยอ่ะครั้งแรกอ่ะกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ในวันนั้นเซ็ตอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเห็นไหมครับว่าเราเราจะต้องปรับกลยุทธ์ของเราก็คือว่าอย่าหมกมุ่นอยู่กับตลาดหุ้นไทย เพราะว่ามันยังไม่เห็นว่าจะมีหุ้นอะไรดี
อืม
ที่เข้ามาใหม่มันก็เป็นหุ้นตัวเดิมๆนะฮะพี่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยู่ประเทศไทยไม่เชียร์หุ้นไทยประเทศเขาเชียร์กันมาเจ๊งกันทั้งประเทศแล้วไง แล้วมันจะไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลย ก็ยังเอาเงินอีกแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยนะครับนะครับเอาโอเคนะถ้าไปซื้อหุ้นที่เป็นจ่ายปันผลได้สิบปีวันยุพักเนี่ยพี่ก็ว่าโอเคนะ
ค่ะ อือฮึ
พี่ก็ว่าโอเคนะนะครับค้ำประกันเงินต้นจ่ายปันผลขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ แต่คาดหวัง เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้ฝันน่ะฝันน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
อืม
มันมีหุ้นอะไรอ่ะมีหุ้นอะไรมั้งเนี่ยนะครับแบงก์ก็เป็น cycle นะฮะรอไป cycle นี้นะครับเดี๋ยวพอตลาดหุ้นโลกเขาลงอันมีปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับของเราก็ลงนะครับ ก็ คำถามแรกก็ เซ็ตถูก วี เอส แพงยังแรงต่อได้อีกไกลอะไร พี่ว่าไปไกลนะอย่างที่มันขึ้นมาตอนนี้มันขึ้นมาเกือบสองร้อย
อ่า
สองร้อยจุดเนี่ยมันก็มีขึ้นมา
ค่ะ
ไม่เยอะนะครับ กลุ่ม Advanced Industry มันขึ้นมา
อือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวใหญ่ๆที่ดึงขึ้นมา แบงค์นะครับ เอส ซี บี ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ K K-Bank ขึ้นมาจากอัพจาก bottom ก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถามว่าแล้วรายย่อยอะรายย่อยก็ยังติดอยู่ รายย่อยเซ็ตคลัสเตอร์พีขึ้น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
เออมันมีหุ้นเล็กขึ้นเนี่ยเพราะเราเก็งกำไรมันเลยทำให้เกิดสภาพแบบนี้ นะครับ
อืม
สำหรับพี่พี่คิดว่าหุ้นมันขึ้นมาเต็มๆแล้วเดือนตุลาเนี่ยประมาณสักกลางเดือนเนี่ย หรือเดือนในเดือนตุลาเนี่ยมันจะเป็น bottom อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันปรับฐานแต่ถ้าจะดื้อดึงไปแบบนี้พี่ว่าไปไม่ได้หรอกแพ้ภัยตัวเอง
อือฮึ
แพ้ภัยตัวเอง นะครับ หรือว่าคุณจะเอาเงินวายุภักษ์มาซื้อไล่ต่อคุณไปเลยล่ะ คุณก็จะถูกคอรหาว่าอ้าวแล้วที่ฝรั่งเข้ามารอบแรกอ่ะสองหมื่นล้านอ่ะพวกคุณหรือเปล่าพวกนักการเมืองซื้อไว้ก่อนหรือเปล่า ไม่ควรเอาวายุภักษ์เป็นเป็นตัวที่มาไล่หุ้นต่อไปฮะวายุภักษ์เป็นคนตัวที่เป็นพระเอกอ่ะ ถือว่าเส้นแล้วฝรั่งขายลงมาแล้วเส้นลงไป
ค่ะ
เออ คุณว่าเท่าไหร่พันพันสี่ไหม
อือฮึ
วายุภักษ์ซื้ออย่างเงี้ยมันก็เป็นพระเอกไงถูกป่ะ นะครับอย่าทำ ประโยชน์เพราะว่า มันทำให้คนติดหุ้นที่ราคาแพงและติดนาน เพราะกองทุนวายุภักษ์เดิมกับกองทุน แอล ที เอฟ เดิมเนี่ย นะครับ ที่บริหารโดยกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็ทำตามรัฐบาลแต่รัฐบาลมาก็จะบอกว่าเฮ้ย ตลาดหุ้นเป็นหน้าตาเศรษฐกิจนะคุณต้องทำหุ้นขึ้นก็พยายามทำหุ้นขึ้นกันแล้วก็ไปเสียท่าฝรั่งในตอนพันหกพันเจ็ดนั่นแหละ นะครับฝรั่งเขารู้ข้อนี้ไงใช่ไหมครับขอไอ้รัฐบาลไอ้ประเทศเนี้ยมันต้องการทำให้หุ้นขึ้น เขาก็ดักขายใส่ช็อตใส่ถูกไหมฮะ ตังหมดกองทุนตังหมดโอ้ลงไม่เป็นท่าเลย นะครับ
อืม
นี่ไม่ใช่คนเล่นหุ้นคนถือกองทุน แอล ที เอฟ อ่ะบางคนก็ยังติดขาดทุนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าแล้วแล้วได้มีใครเสียภาษี
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
ไม่
พี่เสียพี่เสียสามสิบห้าถ้าพี่ซื้อพี่คุ้มถูกไหมพี่ได้ภาษีไปแล้วสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เนี่ยพี่คุ้มไงแล้วมีกี่คนทั้งประเทศไทยเสียภาษี
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีกี่คน ถูกไหม เสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักภาษีได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่พอขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อหุ้นก็ยังขาดทุนพี่ว่านะครับ หุ้นขึ้นหุ้นลงไม่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
สำคัญว่า เนี่ยมันแพงหรือเปล่าไง
อือฮึ
ใช่ไหมครับ คือคือหุ้นบ้านเรามันเป็นเหมือนการเล่นเก็งกำไรกับการเล่นการพนันมากกว่าที่จะเป็นการลงทุน อ่ะหุ้นที่มันจ่ายปันผลที่มันมีแค่แปดตัวไง
ค่ะ
กับหุ้นแปดร้อยตัว
อือฮึ
แปดแปดตัวที่จ่ายดีนี่รวมพวกกลุ่มน้ำหุ้นน้ำมันแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> หุ้นน้ำมันเอาปันผลไม่ได้นะ
ซึ่งตอนนี้
<laughs> ไม่เออบางทีก็ไม่จ่าย
อ่าฮะค่ะ
อ่า ตลาดปิดกำไรก่อนในยามที่หุ้นไทยยังรุ่งโรจน์พี่ว่ามีเวลานะครับเพราะเราติดอยู่สูงเนี่ยเรามีเวลารอถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเอาว่ากุมภาแล้วค่อยเช็คก็ได้อ่าถ้าทำพี่พี่คิดว่าลงเนี่ยแล้วต่างชาติจริงๆอ่ะมีสิทธิ์ที่จะมานะมาเก็งกำไรกับไอ้วายุภักษ์เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกา
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
พฤศจิกาธันวามกราเนี่ยจะไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตขึ้นไปเท่าไหร่พี่ไม่รู้นะครับแต่น่าจะสูงกว่าแถวนี้
อือฮึ
นะครับแต่หุ้นเนี่ยนะฮะถ้าฝรั่งมาเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับก็มีหุ้นแบงค์ใช่ไหมนะครับ
อือฮึ
หุ้นแบงค์โรงพยาบาลก็รู้อยู่บำรุงราษฎร์ บี ดี เอ็ม เอส นะเป็นตัวอยู่แล้วอะรู้อยู่แล้วตัวไหนนะครับถ้าเป็นฝรั่งของสิงคโปร์มาก็สามตัวอยู่แล้ว กัฟ อินทัช แอดวานซ์ใช่ไหม
อืม
ฝรั่งฝรั่งที่ฝรั่งสิงคโปร์ที่ใหญ่สุดในโลกนะ
ค่ะ
wealth fund ของเขาใหญ่สุดนะนะครับ
อือฮึ
แบงก์ก็มีอะไรอ่ะ บี บี แอล เค-Bank เอส ซี บี สลับกันเล่นนะนะฮะ บี บี แอล บี บี แอล กับเอ่อกับ K-Bank สลับกันเล่นนะเจ้าของก็คือสิงคโปร์แหละนะครับวนไปเดี๋ยวก็วนออกอีกนะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นโดยดูเซ็ตเนี่ยยังไงก็เจ๊งแหละครับแต่คราวนี้พอเงินมาฝรั่งเอาเงินมาละนะหุ้นใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วไปหยุดอยู่จังหวะหนึ่งต่างชาติเขาก็จะเริ่ม short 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 TFEX นะ short ละ
ค่ะ
นะครับขณะนั้นเดี๋ยวหุ้นกลางมันจะขึ้นจากจังหวะเนี้ยเราเห็นว่าไอ้ช่วงกรีดสุดท้ายมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยหุ้นที่ขึ้นดีคือหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กครับหุ้นใหญ่เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเลย หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่มีหุ้นใหญ่ตัวไหนขึ้นที่ที่โดดเด่นทำ new high นะครับหุ้นใหญ่อะทำจุดสูงสุดเซตประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หลังจากนั้นจากห้าสิบจุดเนี่ยหุ้นใหญ่ก็ไม่มีตัวไหนขึ้นทำ new high นะ Advance ก็ไม่ได้ทำ new high นะครับ Intouch ก็ไม่ทำ new high นะครับก็มีตัวตัวของอ่าตัวของอะไรนะครับกราฟที่ทำ new high แต่ก็ไม่ได้ high เลยมากมาห้าห้าห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
พี่ว่าถ้าถามพี่พี่คิดว่าเกมนี้ยังต้องถึงหุ้นอยู่สำหรับคนที่ติดหุ้นส่วนคนที่ไม่ติดหุ้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเงินครับไม่ต้องเพิ่มเงินไม่ต้องคิดแบบว่าเอ้ยเปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยนะไม่มีทางครับอยู่เฉยๆแล้วก็คอยคอยที่จะขายหุ้นอยู่ส่วนคนที่เข้ามาจากข้างล่างนะครับ
อืม ค่ะ
แสดงว่าไม่ติดหุ้นอ่าก็มีสองอย่างเขาเขาเล่นหุ้นเป็นอยู่แล้วเขา stop loss เป็นเขาจึงไม่ติดหุ้นเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปแนะนำเขาเพราะว่าคนไม่ติดหุ้นเนี่ยเขาซื้อหุ้นมาแล้ว
อ่าฮะ
ครับ เขาซื้อมาแล้วครับ คนที่ไม่ติดหุ้นนะเขาก็จะเหมือนพี่ไม่ดูเซ็ตนะครับเขาก็ซื้อเป็นรายตัวมา
ค่ะ
เพราะพี่มีหลักฐานว่าพี่แนะนำลูกค้าพี่มาตั้งแต่ปลายปีมีหุ้นอะไรบ้าง แล้วหุ้นที่พี่แนะนำขึ้นทุกตัวครับ บางตัวก็กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าถามว่าแถวนี้มีหุ้นอะไรที่กำลังเล่นอยู่คาราบาวครับกำลังเล่นอยู่ จะเล่นไหม นะครับ
ค่ะ
valuation เป็นไงก็ พี อี ประมาณ ยี่สิบแปด นะฮะ
อืม
นะครับ เราจะ สามสิบหรือ สี่สิบอ่ะ ก็มันเป็นเก็งกำไร นะครับ กลุ่มที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ซึ่งพี่แนะนำมาก็จะมี คอมเซเว่น
ค่ะ
นะครับ มี คอมเซเว่น มีอ่า มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูนิดนึงนะฮะ จังหวะเนี้ยคือคือคือหุ้นบ้านเราเนี่ยเขาเขาจะเรียกเป็น story นะฮะ story story คือ story iPhone ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ แต่เขาเล่นกัน เออนะฮะ
อ่าฮะ
นะครับ ก็จะเป็น Synnex Synnex นะฮะ Advice คอมเซเว่น พวกเนี้ยซื้อตอนย่อนะครับ เพราะเพราะไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นได้ดีนะครับ
ค่ะ
หุ้นแบงค์น่าซื้อไหมก็มันไม่ขึ้นหรอกครับ แต่มันไม่ลงฮะ
อือฮึ
มันไม่ลงฮะมันไม่ขึ้น
ค่ะ
เพราะรอบนี้มันโชว์มาแล้วว่ามันคือ
อือฮึ
K-Bank ที่ขึ้นมานะครับตัวอื่นก็ไม่ได้ขึ้นอะไร แล้วก็มี เค ที บี นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคนอธิบายว่าอ่ะทำไมหุ้นไทยลงก็ก็ ก็วายุภักษ์เก็งกำไรเล่นวายุภักษ์มาขึ้นมาเต็มแล้วไง Sell on fact ตลก
อืม
มีหรอกตลก Sell on fact เนื่องจากวายุภักษ์คนละเรื่องเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะฮะ หุ้นที่โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็แพงหมดเลยนะครับ ใหญ่เป็น
ค่ะ
จี พี เอส ซี บี กิม ก็นี่ก็ พี อี สูงหมดเลย พี อี ควรจะอยู่ประมาณสัก แปดอะแปดสิบ นะฮะ ประมาณแปดประมาณสิบนะครับ บีกิมก็ พี อี สี่สิบแล้ว คือพูดไปพูดมาเนี่ยแพนไม่พี่พูดไปแพนก็รู้จักทุกตัวแหละหุ้นบ้านเราอะ
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
มันวนเวียนอยู่แค่นี้ครับมันไม่มีอะไรมากมากกว่ามากกว่านี้ว่าเอาหุ้นตัวไหนหุ้นตัวก็ตัวเดิมไงมันไม่มีตัวใหม่ๆไง
อ่าฮะ
อ่ะอย่างอย่างอเมริกาเนี่ยครับรอบที่แล้วมันมีอะไรผมไปคือ NVIDIA ไงเมื่อก่อนเรารู้จัก Intel ใช่ไหมเรารู้จักกับ
อืม
เอ เอ็ม ดี ใช่ไหมแต่รอบที่แล้วไอ้ตัวที่ทำให้ไอ้ NASDAQ มันขึ้นมา NVIDIA ไง มันเพิ่งขึ้นนะ นะครับ
ค่ะ
มันจะมีดาวรุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะใช่ไหม
อือฮึ
เออของเรามีไหมล่ะมันไม่มีไงก็ก็ซ้ำ ซี พี โอ ใครไม่รู้จัก ซี พี โอ มั้งครับไม่มีไง กันนี่ไง ซี พี โอ ไง ซี พี โอ ก็เป็นตัวหนึ่งที่พี่ select มาตั้งแต่ต้นปี คืออย่างนี้ พี่แนะนำแล้วพี่ก็ท้อแท้ใจเหมือนกันหุ้นที่พี่เลือกไปนะฮะเพราะว่าผ่านมาปีเศรษฐาไม่ทำอะไรเลยแต่ตอนที่พี่เลือกมาเนี่ยพี่เลือกว่าเขาจะฉีดเงินเข้าระบบเพราะเขาจะบอกว่าเอ้ยนะครับเขาทำ
ค่ะ
Digital Wallet อ่ะแต่เดือนนู้นอ่ะนะครับเข้าธันวาปีที่แล้วนะต้นงวดอ่ะเลื่อนไปพฤษภาเลื่อนไปเรื่อยอ่ะนะฮะเลื่อนไปเรื่อยนะครับแต่เราก็เราเลือกมาเพราะว่าเราคิดว่ายังไงเนี่ยเงินก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับมันก็ต้องมันก็ต้องแจกเงินอ่าเขาเรียกอะไรนะครับเข้าไปเชื่อมที่กระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะนะครับก้อนนี้ตรงประเด็นมากเลยไอ้สิบสี่สิบไอ้อ่าเท่าไหร่นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านเนี่ยไอ้นี่เข้าระบบตรงมากเลยนะนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แต่สามแสนล้านเนี่ยพี่ว่าเงียบ Digital Wallet พี่ว่าเงียบพี่ว่าไม่แจกหรอกแพนรู้ไหมว่าทำไม
ทำไมอะคะ
เราต้องเก็บภาษีแล้วเอาเงินไป fix ไว้นะสมมติว่าคุณจะแจก Digital Wallet ในไตรมาสนะในไตรมาสสี่นะคุณต้องเก็บภาษีให้ได้ครบสามแสนล้านแล้วเอาเงินนั้นไป
ค่ะ
fix ไว้นะแล้วคุณถึงจะออก
อือฮึ
Digital Wallet ได้นะ
อืม
คุณออก Digital Wallet ก่อนถ้าถามว่าคุณเก็บภาษีสามเดือนนะคุณเก็บได้เท่าไหร่รัฐบาลเก็บภาษีมาสามเดือนนะเขาบอกภาษีเนี่ยสามล้านล้านแล้วกันพี่คำนวณง่ายๆสามเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นค่าใช้จ่ายประจำไหม
อือฮึ
แล้วคุณจะมีเงินเหลือไหมไอ้กองกลางของคุณเนี่ยนะครับไอ้กองกลางของคุณที่เป็นเงินเงินกลางที่มันเป็นเอามาใช้ Digital Wallet เนี่ยนะครับมันแค่ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับเพราะนั้นคุณเก็บภาษีมาอ่ะสามเดือนอ่ะอ่ะสามเดือนเอาสี่หารสามล้านก็เจ็ดแสนห้าหมื่นล้านคุณมีเงินแค่เจ็ดหมื่นห้าพันล้านเนี่ยคุณจะแจก Digital Wallet สามแสนล้านได้ยังไงเพราะคุณไม่มีเงินสดไป fix ไว้ที่จะออกนี่คือเหตุผลว่าทำไม Digital Wallet มันออกไม่ได้
อืม
นะครับเพราะมันผิดพรบเงินตรานะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นถือว่าเป็นการพิมพ์เงิน
อือฮึ
ผิดกฎหมายไงถูกไหมครับอ่ะแล้วคุณเก็บไปสองไตรมาสไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งนะฮะก็คืองบประมาณไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองก็ได้แสนห้าหมื่นล้านเพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บไปครบปีฮะคุณถึงจะได้สามแสนล้านไปทำ Digital Wallet ถ้าคุณจะแจกพร้อมกัน
อืม
เพราะว่างบประมาณคุณเก็บมาเนี่ยคุณต้องเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายประจำคุณมากันไว้
ค่ะ
fix สำหรับที่จะทำเนี่ยไม่ได้แสดงว่าทางรัฐบาลไม่มีคนมีความรู้เรื่องกฎหมายพวกนี้เลยสักคนหนึ่ง
อืม
เห็นไหมตอนนี้รู้แล้วไงอ่าพออุ้งยิงมาพอถามเรื่อง Digital Wallet ไม่พูดเลยไง
ค่ะ
อ่าแต่จะทำยังไงต่อก็คือต่อไปก็คนละครึ่งฮะสี่หมื่นล้านเนี่ยคุณแจกได้ทุกเดือนฮะถูกไหมครับเพราะคุณเก็บภาษีมาเนี่ยคุณจะมีส่วนของคุณเนี่ยนะครับประมาณ
อืม ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเงินกองกลางเนี่ยส่วนนั้นน่ะคุณก็เอามากระตุ้นเศรษฐกิจไปได้เรื่อยๆเป็นวิธีเดียวที่คุณจะทำได้ แล้วหลังจากนั้นคุณก็เพอร์เจอร์นี่มีเพอร์เจอร์โปรเจกต์คณคมหกแสนล้านพี่ถามว่าเอาเงินจากไหนมาทำ
ค่ะ
อ่ะพี่ถามว่าเอาเงินจากไหนมาทำงบประมาณตัวนี้มันการตั้งงบประมาณขาดดุลเนี่ยมันตึงตัวมากนะคุณจะเอาเงินที่ไหนมาทำนะครับ ยิ่งคุณกันมามาจ่ายดิจิทัลวอลเล็ตคุณยิ่งไม่มีเงินทำสาธารณูปโภคและโครงการสาธารณูปโภคที่รัฐจะทำเองทำไมแลนด์บริดจ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงเป็นเรื่องของให้สัมปทานต่างประเทศมาทำเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องระบบงบประมาณ
อือฮึ
นะครับงบประมาณลงทุนเนี่ยที่เป็นในสาธารณูปโภคเนี่ย มันไม่มี
ค่ะ
นะครับ เอออันเนี้ยอันนี้ก็พยายามเข้าใจไอ้เงินที่เอามาแจกชาวบ้านเนี่ยก็คือเงินที่ต้องไปทำ <laughs> จริงๆมันเงินต้องไปทำโครงการแล้วคุณก็ไปแฮปมาก่อนที่จะเอามาแจก
ค่ะ
นะครับเออแต่ตอนนี้โครงการอะไรก็หยุดหยุดไว้ก่อนก็ได้เอาเอาคนข้างล่างเนี่ยให้รอดก่อนนะ
อือฮึ
คือรอดไม่ถือว่าไม่ไปเป็นโจรกันหมดทุกคนเพราะไม่มีจะกิน เอาให้รอดก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกับหุ้นนะครับเพราะว่าเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนเป็นเรื่องของคนจนแต่หุ้นเนี่ยเป็นเรื่องของคนรวยคนละเรื่อง นะครับ อย่าไปเอาเรื่อง หนี้ภาคครัวเรือนมาแล้วก็เฮ้ยหนี้ภาคครัวเรือนทำให้หุ้นตกไม่ตกครับเพราะคนที่เป็นหนี้ภาคครัวเรือนไม่ได้เล่นหุ้นครับ ไม่ได้เล่นหุ้น เล่นก็รายย่อยมากไม่สามารถทำให้หุ้นตกได้นะครับ อย่าไปเอาทุกเรื่องมารวมนะครับเพราะตลาดหุ้นมันยากครับ
อือฮึ
ความแพนเป็นไงกำไรยังไง
<chuckles> ยัง <chuckles> แค่ขาดทุนลดลง <chuckles>
ขาดทุนลงแล้วแต่มันก็ขึ้นมานิดเดียวจากที่ขาดทุนใช่ไหม
ใช่
เซ็ตขึ้นมาก็สองร้อยจุดแต่มันขึ้นมาเนี่ยแต่มีความหวังไหมฮะ มันมีความหวังไงอ่าความหวังแต่พี่บอกไปเลยว่า
ใช่ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยของปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ
อ่าฮะค่ะ
ขายแล้วกระจายความเสี่ยงครับ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้กระจายความเสี่ยงไปซื้อกองทุนต่างประเทศบ้างรอจังหวะให้ได้แล้วก็ค่อยค่อยเข้าทำ
อืม
ค่อยๆลงทุนเพราะว่าความผิดพลาดของประเทศไทยทั้งหมดที่ผ่านมาสิบปีก็คือ
ค่ะ
เราพยายามที่จะให้คนไทยไปลงทุนในตลาดหุ้นที่ไม่มีหุ้นดี
อืม
แต่คนไทยเป็นนักลงทุนที่ดีพี่ยืนยัน พี่ยืนยันนะครับ ไอ้ที่จะตามไปเก็บภาษีคนที่ไปลงทุนที่ต่างประเทศอีกนะฮะเพราะเรามีรัฐบาลไม่ดีไม่ยอมเข้าใจเรื่องพวกนี้ นะครับว่าที่ประเทศไทยไม่สามารถผ่านกับดัก เป็นประเทศที่พัฒนาได้เพราะว่าคนไทยที่ ก่อนหน้านี้นะ สิบปีนะครับคนชั้นกลางมีเงินออมเยอะมากนะครับคุณไปให้เขามาซื้อหุ้นครับแล้วลดเงินของเขาค่าลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะเมื่อเมื่อคนชั้นกลางเนี่ยลดลงไปเพราะว่าไปขาดทุนหุ้นไง เพราะรัฐบาลต้องการแต่ให้หุ้นขึ้นไง
อือฮึ
อ่ะพี่พูดยากคนฟังอ่ะจริงไหมเราอย่ามาวิเคราะห์เลยหุ้นขึ้นหุ้นลงนะฮะ ที่เราติดกับดักไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่ประเทศที่พัฒนาได้เนี่ยเพราะว่าคนชั้นกลางกลายมาเป็นคน ด้อยโอกาสเพราะติดหุ้นฮะ
ค่ะ
เยอะนะแปดแสนล้านเนี่ยแปดแสนล้านความมั่งคั่งมันหายไป
ความมั่ง <chuckles> ใช่
ถูกหายไปเยอะเลยอุตส่าห์ทำงานมาแล้วคุณก็จะมาหลอกให้คน
ถูก
ดี ซี เอ หุ้นไทยอีก
อือฮึ
มันมีหุ้นอะไรน่า ดี ซี เอ ระยะยาวไงมันไม่มีแต่หุ้นไซเคิลอะวนไปวนมาวนไปก็วนมาอันนี้พี่กำลังพูดความเป็นจริงให้ฟังนะเพราะพี่ไม่สนใจใครจะว่าอะไรเนื่องจากว่าความจริงคือความจริง
ค่ะ อือฮึ
ความจริงคือความจริงนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยถามว่าแพงไหมคนรวยอะของมันก็ต้องแพงอะ
อือฮึ
เออแต่เงินที่มีอยู่เนี่ยทุนสำรอง สองแสนห้าหมื่น ล้านมันใช้ไปทุกวันนะใช้ไปเรื่อยๆนะคุณขาดดุลก็ออกมาไปเรื่อยๆขาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็เอาสภาพคล่องในตลาดเนี่ยมาใช้คุณไม่ต้องฝันแล้วว่าตลาดหุ้นไทยมันจะลงไปแรงๆอ่ะเดี๋ยวก็วายุภักษ์สองมาอีกก็ได้นะครับหุ้นมันไม่ลงหรอกแต่มันแพงบางตัวนะไม่ใช่ทุกตัว
ค่ะ
ครับที่จะคอยดูว่าวายุภักษ์จะซื้อหุ้นอะไรบ้างที่ทั้งรวมทั้ง อี เอส จี นะฮะถ้าซื้อหุ้นไม่ดีพี่จะด่าเลยว่ามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องตรงไหนเดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ให้ฟังเลยนะครับดียังไง อี เอส จี อีกก็ทำให้คนติดหุ้นเต็มไปหมดครับ อี เอส จี แปลว่าหุ้นที่เขามี อี เอส จี ดีแต่ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นหุ้นดีหุ้นดีแปลว่าหุ้นที่มีการเจริญเติบโตดีมีผลการดำเนินงานดีมีปันผลดีแล้วแต่ว่าดีแบบไหนแต่หุ้น อี เอส จี ที่คุณเอามาสองร้อยตัวมันไม่ใช่หุ้นที่อยู่ใน concept มันเป็น concept ที่ตัว อี ดี environmental ดีใช่ไหมครับ เอส ดี social ดีนะฮะ G governance ดีนะฮะแต่ไม่ใช่บริษัทที่กำไรเยอะแยะเลยไม่บริษัทที่ทำกำไรคุณตั้งต้นผิดเลยคุณต้องบอกว่าหุ้นน่าลงทุนคือหุ้น อี เอส จี ที่มีผลการดำเนินงานดีคุณต้องสรุปเป็นสองเรื่องแต่ผู้จัดการตลาดคนก่อนพยายามบอกว่าหุ้น อี เอส จี ดีมันไม่ใช่ครับ
อืม
เขาดีสามอย่างอะนะฮะแต่เขาค้าขายไม่ได้แล้วว่าเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่อะไม่ถือว่าบริษัทเขาเริ่มถอยหลังใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นพี่ตอบคำถามเนี่ยก็คำถามที่สละสลาดปิดทำกำไรก่อนรอได้ดูเป็นรายตัวในยามที่หุ้นไทยยังรุ่งโรจน์ยังรุ่งโรจน์อยู่ครับอันนี้ถูกหมด
อ่าฮะ ค่ะอ่าฮะ
ถูกหมดเพราะอะไรครับเพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อว่าหุ้นขึ้นหุ้นยังขึ้นอยู่ครับแต่ขึ้นโดยฟันโฟไม่ได้ขึ้นไปยังไง พี อี ก็ไม่ลงแต่ขึ้นครับ วันนี้ก็โดนไปตัวแล้วนี่ ที เอช จี อ่ะโรงพยาบาลสุนทรีมีมาเรื่อยอ่ะ
อ่า ค่ะ
มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆ
อือฮึ จะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกใช่ไหมคะ
แต่มันก็ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่มีเสียหายเลยมากกว่านี้อีกแล้วนะครับอย่างเคสใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ นะครับ เซ็ตลงจาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลงมาถึงตัวนี้ไม่มีอะไรใหญ่กว่านี้อีกแล้วนะครับ ไม่มีมันลงก็เล็กๆเป็นรายตัวไป แต่เมื่อเช้าก็ยังมีคนถามไปเลยเอา
ค่ะ
ที เอช จี ลงมาซื้อได้ไหมพี่บอกว่าเพราะคุณเล่นหุ้นกันแบบนี้ไงโรงพยาบาลดีๆเขาก็มีนะครับ
อ๋อ
บี ดี เอ็มเอส
อยาก
บำรุงราษฎร์เนี่ยคุณก็ไม่ไปซื้อคุณจะไปซื้อ ที เอช จี ซึ่ง มันไม่มี พี อี อ่ะ พี อี สี่พัน กว่า ลงมาคุณจะไปซื้ออ่ะพี่ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะคุณไม่ได้ดูพื้นฐานหุ้นกันเลยไง
ค่ะ อือฮะ
มันก็เลยขาดทุน นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไง พี่พี่คิดว่าหุ้นไทยไม่ได้ไม่ลงเยอะ นะครับ
ค่ะ
ฝรั่งไม่มีหุ้นขายครับ
อือฮึ
เขาก็ขายไปหมดแล้ว
แล้วมันมีรอ cover short บ้างไหมคะเขา cover short ครบยัง
มีมีเราไม่รู้ว่าเขา short ตรงไหนไงอย่างเขา short ปตทมาตอนเนี้ยแต่ละตัวเนี่ยนะเอางี้
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ละตัว short เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง ของทุนจดทะเบียนเราไปดูสิไม่ได้ short เยอะครับ มันไม่ได้
ค่ะ
short เยอะการที่หุ้นไทยลงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ valuation มากกว่าที่จะเกิดจากการถูก short
อืม
เพราะพี่ดูข้อมูลอยู่ไงไม่ใช่ว่าเฮ้ย หุ้นมี ยืมหุ้นมา short สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยถือว่า short เยอะใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะน้อยมากเลยบริษัทไหนที่ถูก short เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถือว่า น้อยไหม น้อยไหม หุ้นมีร้อยหุ้นอ่ะยืมมา short หนึ่งหุ้นเนี่ยแล้วทำให้หุ้นลงแบบจาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของพื้นฐานหรือว่ามันเป็นเรื่องของยืมหุ้นมา short เนี่ย เราไปดูข้อมูลเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะ ใช่ไหม ฝรั่งตอนนี้ก็มี short อยู่ประมาณสัก แปดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านนะเทียบกับ market cap อะ มันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ market cap